ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ สวัสดีครับอยู่กับผมเดวิวิตินและขอต้อนรับสู่วันว่างๆของการเล่นเป็น Scav ก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งส่องชีวิตของเหล่า Scav Play ว่าเขาทำอะไรบ้างวันๆนอกจากการนั่ง stealth loot ของแล้วก็ดักยิง Scav Play ด้วยกันเอง เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเราจะเจอ Scav friendly ว่ะ friendly ที่มาด้วยกันไม่ได้หมายถึง friendly ที่มาคนละตี้แล้วเจอกันแล้วไม่ยิงกันอะ เดี๋ยวเราจะทำลายความสัมพันธ์ของพวกมันจากภายนอกฮะโดยการ One trap เบอ ไม่โดน What the fuck ทำไมไม่โดนวะ ไม่ใช่บอกนะโดนบอทยิงตายอะไอ้น้อง Holy fuck ความน่าสม What the เอ้ยกูเห็นอะไรแบบๆเหมือนจะไม่ใช่บอท จะว่าบอทไหมมันก็เป็นตัวบอทแต่เป็นตัวบอทที่มีคนสิงอยู่ เราต้องขับไล่วิญญาณร้าย นี่เลยไอ้เหี้ยหัวเหลืองๆนี่แหละ ขับไล่วิญญาณชั่วร้าย กว่าจะรู้ตัวว่ามีคนเล็งแกก็ในวันที่สายไปแล้วล่ะไอ้น้อง ดีนะบอทข้างๆมันไม่ยิงกูด้วย <laughs> ปกตินี่ต่อให้มันยิงเราโดนเรายิงเพื่อ เอ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะนะ กวักมือทำเหี้ยอะไร มันจะเพื่อนเล่นนะเว้ยชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไหนขอดูเออเหลือนี่หน่อย โอ้โห มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับลูกพี่ ไม่แน่กระเป๋ามันอาจจะมีของ ไหนขอลองเชิงหน่อยสิ โอ้มีน้ำยาบ้วนปากกับระเบิดไฟ กับไฟแซกโอ้โหเทปกาวนี่มึงกะเบอร์นิงแฮมแล้วนี่หว่าเบอร์ ผมถามคนดูหน่อยดีกว่าว่ามีใครในนี้ได้เล่นเวอร์ชัน Infinite แล้วบ้าง Arena PC อ่ะ จริงๆผมกับเพื่อนเนี่ยคุยกันไว้สักพักแล้วนะว่ามือถือเนี่ยเปิดมาไม่เกินปีเดี๋ยวเวอร์ชัน PC ตามมาแน่นอนเพราะว่าดูจากLost Light หรือ Badlander เนี่ยมันก็ไม่พ้นปีอ่ะ PC ก็ออกเวอร์ชันใหม่มาแล้วอ่ะ เพราะงั้นแล้วไอ้ Arena เนี่ยมันก็คงตามๆกันมาซึ่งก็ถูกอย่างที่ผมเดาเอาไว้ แต่คอมใครเล่นได้บ้างเนี่ยอันนี้กูอยากถามหน่อยเพราะมาตรฐานมึงนี่สูงลิบลิ่วเลย ไอ้สัตว์ Unreal Engine 5อ่ะนี่มึงทำกราฟิกกะมาสู้กับ Gray Zone เลยปะเนี่ย โอ้โหกูจะบ้าต่อถ้ามีคนถามว่าผมได้โค้ดไหมได้ครับผมแต่คอมกูเล่น Minecraft ยัง lag เลย Infinite Warfare นี่อย่าไปถามว่าเล่นได้ไหมเข้าเกมยังไม่อนุญาตให้กูเปิดเลย แม่งไล่กูไปอัปเกรดคอมเลยนะประเด็นไออะไรนะไอ Project L33 อ่ะจากผู้สร้าง WarZ อ่ะไอเหี้ยที่แม่งแบบชอบทิ้งเกมตัวเองเวลาพัฒนาใกล้เสร็จแล้วอ่ะอันนั้นผมก็ได้เข้าไปเล่นแล้วด้วยปรากฏว่า11 frame rate พ่อมึงอ่ะ กราฟิกอย่างกับดินน้ำมันไอสัตว์กราฟิกแม่ง8ปีที่แล้วจาก Last Man Standing เอามาพัฒนาต่อ lag กว่าเดิม หัวคุย ป๊าบจีกูยังเล่นได้เกมมึงเล่นไม่ได้ โอ้ โอ้ อะไร คุยอะไรฮิหลอยกูเหรอไอสัตว์มีปัญญายิงกูตายไปอีเปรตมาดิ มึงสู้คนพิการได้ปะไอ้เหี้ย มึงมากูเดินกระเพกแบบย่างสามขุมมึงรู้จักป่ะ โอ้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  โอ้จังหวะนี้กูต้องถอยก่อนย่างสามขุม กูอยู่ได้ไม่นานแน่แล้วกูยังฝืนทนต่อเดี๋ยวมันต่อยคางกูเป็นลมคาสนามไอ้เหี้ยเฮดไก่ก็เอาไม่อยู่ไปละ นี่แหละไอสัตว์เนี่ย อู้ แม่ดูดูดูไอ้นี่มันดู ไอ้คำไอ้เขาเรียกอะไรวะไอ้กุนคแม มาขาดำเป็นซันจิเลยกูเคลือบฮาคีเรียบร้อยละแน่จริงก็ยิงใส่ขากูดูอีกรอบเดี๋ยวกูล้มโชว์เลย ไอ้เหี้ย ขอฮิวให้มันรู้แล้วรู้รอดก่อน โอ้กระสุนก็หมดละ อู้ไม่ก็ มึงเอาใหม่อีกรอบดิ เดี๋ยวกูขอหาตำแหน่งก่อน เดี๋ยว ใจเย็นนะพี่บ้าวขอโดบแอมเฟตามีนก่อน สู้ตรงๆหลังต้นไม้ bad idea ไหนมึงมาใหม่ดิ มึงมาใหม่ดิ เก่าไม่ออกอะดิเฮีย ไอ้เชี่ยแม่งโคตรซิ่งเลยว่ะไปไหนของแม่งแล้ววะ หลบกระสุนด้วยฮาคิสังเกตเฉดเข้าหัวด้วย762 คูณ 54หัวแตก หรือเปล่าวะกูยิงเข้าตรงไหนแม่งวะ ลืมแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าสภาพผมที่กลายเป็นนักเก็ตเดินได้คงจะไม่เหมาะกับการ PVP แล้วล่ะตอนนี้คงต้องวิ่งไปออกในขณะที่ ยาผมยังไม่หมดฤทธิ์นะ ไปออก อุ้ยข้างหน้ามีนักกีฬากล้าหาญฮะ หนึ่งดอกอ้าวยังวิ่งต่อไม่หยุดแหมขยันจริงๆสองดอกหน้าขมำสงสัยไอ้นี่ดีด เล่นของไหนขอตรวจหน่อยซิว่าในตัวแกซ่อนอะไรไว้ อาจจะไม่ซ่อนในกางเกงก็ในทวารหนัก โอ้ยเด็กน้อยเลยนี่วาเนี่ยเซตเนี่ย อุ้ยคนไทยซะด้วยขอโทษครับพี่ ถ้าผมรู้ว่าพี่เป็นเสด็จไทยเนี่ยผมจะเปิดทางให้พี่อย่างดีเลยคุ้มกันยันทางออกเพราะรู้แน่นอนว่าตังค์พี่น่าจะไม่เยอะ เฮ้ยตังค์หมดมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นน่ะ ผมไปถามคนในกลุ่มที่รู้จักกันมาเด็กน้อยอ่ะแม่งบอกว่ารีรหัสไปแล้ว5 รอบอ่ะ ยัดเข้มึงต้องเล่นยังไงให้เงินหมดคลังวะผมบอกเลยถ้าวันไหนอ่ะมันมีวันหนึ่งที่ผมเงินหมดคลังขึ้นมา New Challenger ผมได้ยินเสียงยิงปืนมาจากข้างในโรงบำบัดขี้นี่ <laughs> แม่งมันคือ factory อ่ะไม่รู้มันอะไรมันมีท่อถังส้มๆผมว่ามันเป็นแบบว่าที่เก็บสารเสียแบบขี้คนอะไรเงี้ยมากองกันอยู่ที่นี่แล้วไปทำเป็นปุ๋ยอ่ะ แม่งวิ่งกันเต็มที่เลยเฮ้ยผมพูดจริงๆนะเว้ยมันมีแบบว่ารายการที่เขาไปสัมภาษณ์แบบว่าเอาของเสียของคนมาแล้วก็แบบมากองหาทองในนั้นน่ะแบบเศษทองอ่ะ โอ้โหกูบอกเลย make money from shit อ่ะ <laughs> from bullshit not funny but it's crazy money easy moment หลังจบคลิปนี้กูบอกเลยเด็กแถวบ้านกูล้วงขี้ออกมาหาทองกันเต็มอ่ะ มึง โดนกูขุดก่อนเลยคนแรก มึงตัวที่สอง Triple Kill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันถึกจังวะ มึงใส่พระวัดไหนมานี่ แม่งเล่นของร้อนแม่งเล่นของร้อน ไอสัตว์นี่มันหยาดเด็กบ้านปะวะไอหยาดเด็กบ้านเด็กบ้าน อุ้ยอุ้ย บอดห่านี่ก็ขี้เสือก ไอ้เหี้ยจูเก่งจังวะ กูหามึง โอ้โห มันเอากูแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหยาดเด็กบ้ามันขังว่ะ เล่นของลงมนต์คาถานี่วะ ไหนกูดูที่ของมึงจักกันกูได้อีกนานไหม เฮ้ย คราวนี้เล่นคาถาหายตัวปุย เอาแล้วจ้าของมัน หลายขนาดบักหยาดนี่ เฮ้ย จุกไอสัตว์ อ้าวไอเย็ดเคโดนกูแดก วิ่งจุกตั้งนานคาถากระสุนหลบลูกปืนมีมนหายตัว speedrun ก็มา บัตรมาตายโง่ๆเพราะนอน <laughs> กูหาก็วันๆของ Scav ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละผมว่าผมชอบเล่นเป็น Scav อยู่นะแม่งแบบได้แบบเล่นชิวๆแล้วรู้สึกว่ามันสนุกดีอะได้มาเจอกับเพื่อน scav ด้วยกันที่แบบ โง่ๆอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่าไม่ต้องไปจริงจังว่าจะยิงคนได้ออกเงินเป็นแสนเป็นล้านไม่อะมาเล่นเอาแบบ ความสุขชีวิตอะ เจอ moment ฮาปั่นๆก็พากวนๆไปผมว่ามันก็สนุกดีนะสำหรับผมแล้วคนอื่นไม่รู้ว่ายังไงแหละแต่สนุกอะเอาเป็นว่าถ้าใครสนุกก็มาบอกกันได้แล้วกันนะผมว่าเดี๋ยวจะหา moment ฮาๆอะไรมา มันมีอะไรให้ฮาวะ ผมก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปงมหอยเอาตามทุ่งนาเผื่อจะได้สัก 2-3 มุก โอ้โหไอ้เหี้ยมุกอยู่ในนานี่กูก็เหลือเชื่ออยู่นะแถวบ้านกูต้องจุดธูปเรียกนะบอกเลยไปขูดเอาตามต้นกล้วยอะไม่เจออะไรเจอแต่คราบนมข้นไอ้เหี้ยต้นกล้วยแถวบ้านไอ้สัตว์เหี้ยสงสัยอยากมีลูกเป็นครึ่งคนครึ่งผี เวลาครูถามว่านามสกุลแม่เธออะไรให้บอกไปว่าตานีไอ้เหี้ยอ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมเราฟรีแล้วเจอกันแล้วนะผม fuck you baby เจอกันใหม่พน้าผม fuck you baby.